สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ในวิดีโอนี้ทรายจะมาแนะนำไอเทมระดับ Exotic ทั้งหมด สี่ อันที่เราสามารถใช้ทองเพื่อซื้อมาใช้งานได้ โดยทรายจะแนะนำวิธีการใช้งานไอเทมชนิดนั้นๆ แล้วก็ location ของ เอ็น พี ซี ที่มันทำการขายไอเทมที่เพื่อนๆกำลังจะได้เห็นนี้นะคะ รวมถึงอาวุธ Exotic อีก สอง อันที่แม้ว่าเราจะมีทองก็อาจจะไม่สามารถหามาใช้งานได้นะคะ มันจะเป็นยังไงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถ donate เป็นกำลังใจในการทำคลิป Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code ที่ได้เลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือ Boom Sniper Rifle Boom Sniper Rifle นี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกอันหนึ่งว่า สไนจุ๊บนะคะ ที่มันเรียกว่าสไนจุ๊บเพราะว่ากระสุนที่เวลาเรายิงออกไปโดนศัตรูแล้วเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆระเบิดจุ๊บ เมื่อเรายิงสไนจุ๊บไปโดนศัตรูครั้งแรกนะคะ มันก็จะติดแน่นหนึบไปที่ตัวศัตรูพร้อมกับทำ damage สิบ หน่วย จากนั้นนะคะ เมื่อมันระเบิดมันจะทำ damage อีก หกสิบ หน่วย โดยที่ไม่สามารถมีอะไรมาขวางกั้นได้สไนจุ๊บเนี่ยบางทีเรายิงไปโดนศัตรูแล้วเขาอยู่กับเพื่อนใช่ไหมคะ บางคนลนค่ะ แทนที่จะวิ่งออกจากเพื่อน กลายเป็นว่าวิ่งเข้าไปหาเพื่อน แล้วก็ตายคู่แบบนี้เลยนะคะ หลบพุ่ม หลบต้นไม้ แล้วก็ไปแอบยิงคน เพลินดีเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองดูนะเราสามารถซื้อสไนนี้ได้สองที่นะคะ ที่แรกก็คือจากเจ้า The Scientist ที่เมือง Sanctuary ตำแหน่งเป๊ะๆเนี่ยบอกไม่ได้ เพื่อนๆก็คอยดู minimap เอานะคะ The Scientist เนี่ยมันจะขาย Shield Cake ด้วย แล้วก็มีบริการบอกวงล่วงหน้า ส่วน Boom Sniper Rifle สามารถซื้อได้ในราคา หกร้อย ทอง แล้วก็มีสต็อกทั้งหมด ห้า อันต่อแมตช์อีกที่หนึ่งนะคะก็คือที่คนขายม้า เอ้ย เอ็น พี ซี หัวม้านะคะ อยู่ทางด้านล่างๆของเมืองล็อกแจมเลยค่ะ เห็นที่ทรายปักไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นคอกม้าเล็กๆ และที่นี่จะมีลามะหนึ่งตัวเกิดนะคะ เป็นจุดประจำเลย เวลาที่มาแล้วก็เข้าไปคุยกับเขาตัวนี้ขายชิลเค้กเหมือนกัน แล้วก็สามารถจ้างได้ด้วยที่เมนูที่เป็นรูปคนแล้วก็บวกนะคะ สามารถจ้างน้องมาเป็นพวกได้ ส่วนสไนก็ราคาเดิมนะคะ หกร้อย แล้วก็มีสต็อกทั้งหมด ห้า อันค่ะอันที่สองนี้ก็คือ ดับ หรือว่าบางคนเรียก the dub นะคะ เป็นลูกซองที่ยิงแล้วมันกระเด้ง ดับเนี่ยเป็นปืนลูกซองที่ยิงแล้วจะกระเด้งทั้งตัวเราและศัตรู ถ้าไม่อยากจะกระเด้งนะคะ จะต้องย่อแบบทรายก่อนที่จะยิงนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ย่อเนี่ยตัวเองก็จะกระเด็นด้วยแบบนี้เลยค่ะ บางคนนะคะใช้ทั้งเอาไว้ยิงศัตรูแล้วก็เอาไว้ยิงเข้าวงนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าในกรณีที่แบบเราเอ่อจะต้องรีบเข้าวงจริงๆ แล้วก็อยากจะได้อะไรที่มันไวกว่าการที่จะเดินเฉยๆนะคะ ก็พอจะช่วยได้อยู่อันนี้ ดับนี่นะคะ นอกจากการที่เราซื้อจาก เอ็น พี ซี แล้วเราสามารถหาได้จากการสุ่มตู้แดงด้วยนะคะ หรือที่บางคนเรียกว่าตู้กาชา ก็เท่าที่ลองสุ่มมานะคะ โอกาสมีเยอะพอสมควรบางครั้งเนี่ยสุ่ม สิบ ครั้งก็คือออกมาเลยทั้งดับแล้วก็ปืนพกมาสุดอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวซายจะไปพูดถึงในตอนหลังแล้วกันนะอาวุธพวกนี้เนื่องจากมันแพงนะคะ ใครที่อยากจะเก็บมันเข้าไปไว้ในเต็นท์เพื่อใช้ในตาต่อไปก็สามารถทำได้แบบที่เพิ่งเห็นไปนี่แหละค่ะ เราสามารถหาซื้อ the dub ได้ที่ Jonesy Bunker เอ้ย Bunker Jonesy นะคะ โดยมันจะอยู่ที่เมือง The Joneses Bunker Jonesy ก็จะยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อันนี้เข้าไปคุยกับเขาได้เลย ราคาของ the dub ก็คือ หกร้อย ทอง แล้วก็มีสต็อกต่อแมตช์ทั้งหมด ห้า อัน อันต่อมานี้นะคะก็คือ Chili Chug หรือว่า Chug Splash แบบที่มันเผ็ดนะคะ พอใช้แล้วเนี่ยเผ็ดจนแบบหูอื้อจนต้องวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้เลย มันทำงานเหมือน Chug Splash นะคะ ก็คือว่าสามารถเพิ่มได้ทั้งเลือดและเกราะ ถ้าเลือดไม่เต็มเนี่ยก็จะไปเพิ่มเลือดก่อน แต่ว่ามันจะมีสถานะเผ็ดนะคะ เผ็ดร้อน ก็คือจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็ว แล้วก็มีควันออกหู โดยสถานะนี้นะคะ ก็จะคงอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะหมดไป เราสามารถปาใหม่เพื่อเติมได้ แต่ว่าถ้าเกิดปาไปสองครั้งติดกันเนี่ย ก็จะไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นไปกว่าเดิมแล้วนะ มันจะวิ่งเร็วแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเราสามารถหาซื้อ Chili Chug ได้จาก เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า ทาโก้ มันอยู่ที่ร้านขายทาโก้เมือง Greasy Grove ตัวทาโก้นะคะก็จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ขายของของร้านเลย เราสามารถเข้าได้จากทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ตัวมันจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ เข้าไปคุยนะคะ ตัวนี้จะขายปืนพก Chili Chug แล้วก็สามารถเติมเลือดได้ด้วย Chili Chug นี้นะคะ ก็จะขายในราคา สองร้อยสิบ หน่วย โดยมีสต็อกทั้งหมด ห้า เซต แต่ละเซตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม อันค่ะอันที่สี่ที่เราสามารถหาซื้อได้ก็คือปืนพกที่ชื่อว่า marksman six shooter หรือปืนพกรัวนั่นเอง เราสามารถหาซื้อ marksman six shooter ได้ สอง ที่นะคะ ที่แรกก็คือที่เมืองแคมป์คัดเดิล โดยตัวที่ขายเนี่ยจะเป็นน้องหมีที่ตัวมันใสๆ ต้องเป็นน้องหมีตัวใสๆที่อยู่บนบ้านชมพูบนเนินนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถเติมเลือดแล้วก็ซื้อปืนอื่นได้อีกด้วย โดย marksman six shooter เนี่ยก็จะขายในราคาแค่ สี่ร้อย ทอง แล้วก็มีสต็อกทั้งหมด ห้า อันต่อแมตช์ อีกที่หนึ่งก็คือเราต้องไปซื้อกับตัว เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Mancake โดยมันจะอยู่ที่โซนทะเลทรายนะคะ ตัวนี้บางทีก็อยู่ด้านบน บางทีก็อยู่ด้านล่างนะคะ เราสามารถท้าดวลได้ด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะลองดวลแล้วก็ได้อาวุธอื่นจากมันนะคะ อันนี้ก็ราคา สี่ร้อย ทอง แล้วก็มีสต็อก ห้า อันเหมือนกันนะคะ ส่วนอาวุธอีก สอง อันที่ต่อให้มีทองก็อาจจะหาไม่ได้นะคะ อันแรกก็คือ Dragon's Breath หรือว่าลมหายใจของมังกร อันนี้เป็นปืนสไนไฟ เมื่อเรายิงสไนอันนี้นะคะ ไปโดนบิวเนี่ย บิวนั้นก็จะติดไฟ และอันที่สองก็คือ Shadow Tracker Pistol หรือว่าเป็นปืนพกที่ใช้ในการมาร์กจุดศัตรู อาวุธทั้งสองอันนี้นะคะ ตอนที่เปิดซีซั่นมาเนี่ย มันหาได้จากการสุ่มตู้กาชา หรือว่าตู้ที่เรียกว่า malfunctioning vending machine เป็นตู้ที่เป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงหน้าตู้ที่เราจะต้องสุ่มของนะคะ ทีละ หนึ่งร้อย ทอง โดยที่อาจจะได้ของขยะอย่างเช่น เป็นกระป๋องที่ขึ้นสนิม เป็นไก่ เป็นปืนธรรมดา ปืน the dub ก็มีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะออกอาวุธสองอันนี้ด้วย แต่ณวันที่ทรายทำคลิปนี้นะคะ สไนไฟเนี่ยมันได้ถูกออกจากตู้ไปสักพักแล้วทำให้ไม่ว่าจะสุ่มยังไงก็จะไม่สามารถหาได้ เราจะมีโอกาสเจอแค่ปืนพกที่ใช้มาร์กจุดศัตรูเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีสไนไฟแล้วไม่เล่นก็สามารถเอามาโดเนทให้ทรายได้ค่ะ คลิปแนะนำอาวุธระดับ Exotic ก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการเล่น Fortnite ทรายขอตัวลาไปก่อน ใครที่อยากจะสนับสนุนกันนะคะ ก็สามารถโดเนทมาได้ หรือว่าจะสมัครสมาชิกช่อง ก็มี สาม เลเวล คือ พลังใจ พลังใจชุบแป้งทอด และพลังใจอันล้นเหลือนะคะ เมื่อเพื่อนๆสมัครสมาชิกเนี่ย ก็สามารถใช้อีโมจิน่ารักน่ารักเวลาที่คอมเมนต์ได้ด้วยค่ะ ทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ